สวัสดีครับผม พามาชมโรงรถนะครับผมคลิปที่เคยลงไปแล้วนะครับผม มาอัปเดตวัสดุของต่างๆนะครับผมว่าเราใช้ตัวขนาดไหนนะครับผม ก็พื้นที่ที่เทก็ห้าสิบสามตารางเมตรนะครับผม ตัวปูนนะครับผม เสา เสาปูนหน้าห้านะครับผม สูงสามเมตรเลยนะครับผมสามเมตรนะครับผม อัปเดตให้ดูนะครับผม ก็ส่วนแผ่นก็เราใช้แผ่นเก่านะครับผมหรือ หรือโซนตรงนู้นนะครับผมตรงที่ถมดินนะครับ หรือมาทำใหม่นะครับผม เหล็กก็ใช้เหล็กตัวเก่าเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับผม เสาหน้าห้านะครับผมเป็นเสาปูนเลย เราฝังลงไปห้าสิบเซนนะครับผม นี่ฮะเสาปูน ส่วนเหล็กคานนะครับผม คานเราใช้หน้าสี่นะครับผม ยาวหกเมตรเลยนะครับผม กว้างหกเมตร นะฮะ หกคูณหกนะครับผม ไม่แอนเลยนะครับผมเพราะว่าเราใช้หน้าสี่ ทำคานนะฮะข้างบนก็จะมีเพจวางบนหัวเสา ทุกต้นเลย ฝั่งนี้ก็จะมีการ ถักเป็นโครงนะครับผม นะถักเป็นโครงแล้วก็จะมีตรงกลางหน้าสี่ตัวหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผมหลังคามุงเสร็จเรียบร้อยเลยวันนี้ติดเชิงชาย นี่เชิงชายก็ติดเสร็จเรียบร้อยวางครอบนะครับผม เชิงชายเราใช้เชอร่านะครับผม เชอร่าธรรมดานะครับผม ไม้ฝาเชอร่านะครับเชิงชาย นี่นะครับผม มีการลงสีด้วยสีดำ ดำด้านนะครับ เป็นหลังคาตัวเก่านะครับผม ส่วนตัวครอบข้างนี้ ตัวใหม่นะครับผมเพราะว่าหลังคาอันเก่าไม่มีนะครับ มีแค่แผ่น หลังคาเฉยๆนะครับผม ก็เป็นบ้านสวนนอกดาวนะครับผม เป็นระบบโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่มีไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเลยนะครับผม นะฮะ โซลาร์เซลล์แผงจะอยู่บนหลังคาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ส่วนแปเราก็ใช้เหล็กกล่องนะครับผมนิ้วคูณสองนะครับผม ความหนาของเหล็กก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับผม ผมแนะนำให้ใช้เหล็กตัวหนานะครับผมเพราะว่าการเปิดหน้ากว้างนะครับผมมันจะได้ไม่แอ่นนะฮะ หลังคาจะได้ไม่แอ่นนะครับผมเราใช้หน้าสี่ หน้าสี่ขึ้นไปเลยนะครับผมหน้าสามเราใช้ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใช้เป็นเหล็กกล่อง นี่นะครับผมเปิดกว้างเลยปกติว่าจะใส่เสาตรงนี้อีกต้นหนึ่งฝั่งนู้นต้นหนึ่ง ดูแล้วพื้นที่มันจะแคบนะครับผมเพราะว่ามันจะเกะกะเสานะฮะเวลาเราจอดรถไม่ค่อยสะดวกนะฮะ ก็เลยออกแบบเป็นหน้ากว้างแล้วใช้เหล็กตัวใหญ่เอานะครับผมเพราะว่ามีเหล็กเก่าอยู่แล้วนะครับ เลยตัดเสาออกไปสองต้นนะครับผมไม่เอานะ ใช้เสาแค่สี่ต้นเองนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราอัปเดตโรงรถที่สองให้ดูเร็วๆนี้นะครับผมสวัสดีครับ